ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะ มาตามแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ แอดจะพาไปเบิงต้นแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะหลังจากงวดที่แล้วก็เห็น แปดสามสามแปดนี่แหละค่ะงวด นี่แอดก็มาตามแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ จะพาไปเบิ้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปติดตามรับชมกันเลยค่ะจะไปต้นแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้าไปแล้วก็เห็นก็พิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะแอปกำลังสิพาไปเบิ้งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็น รูป ปู่เนาะค่ะเนาะนะอยู่วัดดงนาเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยนะคะแอดจะพาไปเบิ้งต้นตะเคียนเนาะค่ะเนาะหลังจากให้โชคมาหลายงวดแล้วงวดที่แล้วก็เข้าสามแปดนะคะนี่แอดกำลังจะ เข้าไปต้นตะเคียนแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แอดก็หาแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละค่ะ แอดก็หาแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็อยู่ใน ป่าดงนาเพื่อนนี่แหละค่ะ ค่ะ ปุ่นพิมพ์ผ้ารวยกับน้ำนาพุ่นล่ะค่ะ พิมพ์ผ้ารวยนำหน้าเดินไปแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจังไหนไปถึงต้นตะเคียนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็ คอย เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะว่าจะเห็นตัวใดหรือว่าจังใดเนาะค่ะเนาะ คอยรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ขอเลขขอเบอร์เอา
การนี่ก็เป็น
ตัวใดละหันนะ <laughs> นะคะแล้วแอดจิภาพพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งใกล้ๆนะคะเห็นตัวใด
การนี่ก็ถึงต้น แม่ย่าตะเคียนแล้วเนาะค่ะเนาะ ชุดยาก็สวยสวยชุดสีเขียวคุณนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พิมพ์พารวยกำลังนั่นเนาะค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
นี่แหละค่ะ
มโนใครมโนมันนะคะ
พระอาจารย์ก็ได้ทำพิธีขอบอกยาแล้วเนาะค่ะเนาะ เอฟซีก็
แต่ตอนนี้แอดคือเห็นเก้าสี่ห้านี่แหละเด้อนี่
เออ นี่
เห็นเห็นอยู่เลยโก
นี่
ตัวเป็นไงนี่
นี่
กะ อยู่ที่ว่า
นี่
พ่อแม่พี่น้องเห็นตัวใดเนาะค่ะเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
ค่ะ ค่ะ
มโนไผมโนมันเด้อค่ะเด้อ
พิมพ์พารวยเห็นเก้าสีหาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดเนาะค่ะ
ฟ้องเห็นฟ้องพระรวยเห็นตัวไหน
อันนี้เลขเก้าค่ะ อันนี้เลขสี่ค่ะ
อืมก็ อืม
อันนี้สิเป็นห้าหรือเป็นสามกับบรูเนาะค่ะ
เนี่ยแล้วค่ะเดี๋ยวแอด
เก้าเก้า
เนี่ย
จีสี่ให้เบิ้งเนาะ
เนี่ย
เก้ามันเห็นงามอยู่
ตัวนี้เก้าค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้สี่ค่ะ
อืม
แมน
ตัวนี้ห้าค่ะ
อื
อืม
ค่ะ
ม
สิเป็นห้าหรือสิเป็นสาม เอฟ ซี ก็เอาไป แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ
อืม
พ่อแม่พี่น้องเห็นตัวใดก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
อืม
เบิ่งเอาพี่น้อง
แคปหน้าจอไว้ค่ะเราไปขยายเบิ้งใกล้ๆ
งวดที่แล้วก็เห็นแปดสามสามแปดนี่แหละค่ะ เขามาก็เห็นเลยจ้ะ
งวด งวดที่แรกนี่ มันจะอยู่นี่ค่ะ นี่
สามนะ
สามอยู่นี่แล้วก็แปดอยู่นี่
อืม
อืม
จ้ะ
แอดจะไม่ผิดนะ
อืม
อันนี้เก้าเนาะ
ก็เห็น
อันนี้เลขเก้าชัดเลย
ชัดแต่แต่อันนี้ก็คือเห็นชัดๆเลยค่ะ
เก้าสี่ห้าหรือเก้าสี่สาม
อ่า
จะประมาณนี้แหละอ่ะ
ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงใบจักใบก็ได้ค่ะ เพื่อถือหกล้าน
มือมือมามือนั่นเห็นอยู่นี่เห็นนั่น
มา
เห็นเก้าเก้าอยู่หลังนี่
จ้า
จ้ะ
โอ้ยเลขสี่อยู่หน้าเลขเก้าอยู่หลังว่างามงาม
จ้า
บัดนี้มือนี้เก้าอยู่นี่แล้วก็สี่
เก้าอยู่นี่
มาตัวนี้ที่แม่นอย่างนี้นี่
อืม
นี่ที่เลขเก้า
จ้าปู
จ้าเลขเก้าตัวหันละจ้า
นี่นี่สี่
สิเก้าสี่ป่ะ
สี่อยู่วาง
จ้าสี่อยู่วังหันละปูจ้าแมนอยู่
ข้างหลัง
ต่อมานี่ก็คือห้าเนาะ เป็นห้าคือเป็นหยังบุญน่ะ
คิดว่าหาอะไรนี่
ว่างว่างนี่มันเลขหนึ่งบ่นี่อยู่หลังเลขสี่นี่
ก็
ยัง
สี่
ถ้าเบิ่งจั่งซั้น
ว่า
นี่หนึ่ง
ก็แม่นค่ะ ปู่ลูกก็นั่นคือกัน
หนึ่งนี่ห้า
ลายเห็นตัวไหน
จ้า
ลายตัวไหนบอกดูว่าโลดเห็นตัวไหน
ปู่เห็นตัวใดค่ะ
เห็นสองหาแม่นบ่
สองเงี้ยก็
สองห้า เฮือหนึ่งห้า
โอ้เพิ่นเห็นเพิ่นน้อยเห็นสองศูนย์
อยู่ไสบ้านสองศูนย์
อืมสูงคือได้เล็กน้อยเห็น อย่าลืมเด้อ
เอาก็พิจารณาเบิ่งเอา
เนาะเอฟ
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอฟ
ซีก็ พิจารณาเบิ่ง
ซี
ยาย
เอาเนาะ
ทุกๆคน
แยกแยะเบิ่ง
อืม
ยายแยกแยะเบิ่งยาเพิ่นให้แล้วล่ะ
จ้าอย่าเพิ่นให้แล้ว เอฟ ซี ก็เอาไปเบิ่ง
ก็ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงกับดวงไผดวงมันนะคะ แต่ถ้าบุญทำกรรมแต่ง
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นซ้ำนั่นล่ะมันก็สิแม่นแล้วล่ะ
อ่าเพิ่นกะ ถ้าเฮาดวงสัมพันธ์กับเพิ่นกะ
เอาไปโคตรหยังบัดนี้
สิได้เห็นนะคะได้มาทำบุญร่วมร่วมกับเพิ่นเนาะ
อืม
ชุดยาก็สวยๆค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่อยากจากได้สดสีชมพูคือสีแดงอีกบุเดี๋ยวนี้
อยากได้ชุดสีชมพูก็ไปเข้าฝันแน่เด้อยาเด้อ
ไม่อยากจะเอาสีแดงก็บอกเด้อค่ะ
สามตัวตรงๆซื้อมาให้ ค่ะ เห็นสามตัวตรงๆนะคะ
นี่นะคะ
นี่ไปโคตรหยัง
เบนเทนเห็นตัวอะไร ไหนชี้ดู
นี่สอง มันที่เป็นศูนย์
ไหนเป็นสองอยู่ใส่
นี่ นี่แล้วก็ศูนย์
สองศูนย์อ๋อ
อืม
น้องเบนเทนเห็นสองศูนย์ค่ะ
อืม เห็น ตะกี้ปูเห็นว่าเห็นสองศูนย์ห้า
อืม
หาโดนๆแล้วบ่ได้ห้าเพิ่นมาห้าแป้งนี่
จ้ะ ค่ะนี่เนาะค่ะก็เป็นต้นตะเคียนเนาะค่ะเนาะ
ช่วงคือ อืมแม่น
ค่ะต้นใหญ่สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ค่ะ ก็เป็นชุดเมย่า
ไม่งั้นก็ไปทายทั้งคุณบัดนี้
เอ้า แม่นเห็นอีกซะติล่ะเนี่ย
ตัวไหน
หาว่างามหนึงแหม
ไหน
เฮ้ยว่านี่ก็ไปทายกว่า
ไหนน้องพิมพ์
เบิ่งอยู่ในกล่องน่ะเห็นบ่สวยบ่
โอ้โอ้สวยงามมากโอ้ยงามสองหาคือเบนเทน
เอาปูสิบ่แม่นนั่นว่าอันหนึ่งหาคือปูไว้ลิติ
แน่แน่
นี่นี่ นะ เลขห้านะนี่
โอ้
นี่
โอ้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 มันเลขหกบัดนี้เอา
อ้าว
ทางพี่เอา เนี่ยปูเห็นคือลูกบ่ เนี่ย
นี่
เนี่ย
เห็นสาม
เนี่ยว่าปู น้องลูกเจ๋เบิ่งอยู่ในกล่อง
อืม
เห็นอยู่ในกล่องอยู่บ้องข้างนั้นบ่เห็นตั้งแต่ในกล่องน่ะเห็น
อืม อืม
เนี่ยตัวเนี่ยหาไหมปู
อืม
เนี่ยแล้วตัวนี้หกไหม
มันจะเป็นห้าห้าป่ะ
อืม
คือหลายตัวไปเรื่อยแถววันแม่
นะ
มันผ่านที่ละ
<laughs> เอาตัวเดียวเด่นเด่นเนี่ยเป็นอีหยัง
อืม เอาตัวเดียว
เดี๋ยว
เน้นเน้นเลยแม่
เด่นเด่น
อืม
เน้นเน้นแม่ยาจะได้ใส่ชุดงาม
อืม
นะนี่เลขยังอัน
มโนไผมโนมันล่ะค่ะบัดเนี่ย
เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อืม
แต่แอดก็ติดใจต้นนี้แหละค่ะเนี่ย
อืม
อ๋อตัวนี้ล่ะ
ตัวเลขเก่างามงามนะ
แบบนี้คือเสีย
เอามาหาเบิ่งในนี่มันคือเก่าหนึ่งเจ็ดตัวเห็นบ่
จ้ะนี่บปู
อ่านั่นเบิ่งในกล่องไหม
จ้ะ
มันจะมาเก่ามันงามอยู่
เก้าสี่หนึ่งบปู เดี๋ยวเลย
ว่ามันสามมาคักเลย
เก้าสี่สามนะปูเนาะแต่วันคล้องว่าเล็กซะ
เห็นเห็นเห็นหนึ่ง
ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณานะคะพ่อแม่พี่น้อง
สองศูนย์หนึ่ง
เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ เห็นตัวใดนั่นตัวใดกะไอพิจารณาเอา
นี่แม่ หนึ่ง
นี่ไปคิดอะไร
นะคะ
ศูนย์
อย่า
ไปคิด
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อ
ไปคิดนี่
อืม
ค่ะ เอฟ ซี เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
สำหรับคลิปนี้ทางแอร์ก็สิขอจบคลิปก่อนนะคะ
ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ
ก็สิได้ไปอีกข้างหน้าอีก
ค่ะ
เทื่อนึงนะคะก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะสิได้บ่พลาด
ก็เป็นชุด
คลิปดีๆของช่องพิมพ์ผ้ารวยนะคะ
ยานะคะเนาะ
แล้วก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เขามาชมในคลิปนี้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้
เพิ่นถือได้หลายขึ้นเพิ่นสิบ่เฮ็ดดอก
ค่ะ
ได้โชคได้ลาภนะคะ
ให้เพิ่นถือได้หลายก่อน
มี ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆนะคะ
เทปูนพ่อมันละ
<laughs> ทำให้งามๆเตี้ย เทปูนออมนี่ไว้ให้เนาะยาเนาะไปเข้าไฟ
คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ แอดก็ได้พาไป เห็นต้นตะเคียนแล้วเนาะค่ะต้นแม่ย่าตะเคียนแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี เห็นตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะแอดเห็น เก้าสี่สามเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ท่านใดเห็นตัวใดแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ้งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะไปเสี่ยงโชคเบิ้งค่ะ แอดก็เป็นพี่เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะเนาะไปหาแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ้งเผื่อมีโชคมีชัยก็จะได้มา เฮ็ดบุญนะค่ะทางวัดดงนาเพิ่นเด้อค่ะ ค่ะต้นแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ท่านใดเห็นตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยง ลอตเตอรี่เบิ้งเด้อค่ะเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ